คำถามแรกเลยนะคะ ลูกค้าถามว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกค่ะ ทานโปรตีนจะมีเปอร์เซ็นต์ที่อาการจะดีขึ้นไหมคะอาจารย์
เอ่อก็ตอบตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าไล่ไปนะ ว่ายังไงเนี่ยยาที่ทางโรงพยาบาลให้มา ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องทานเป็นประจำอย่าไปหยุดนะครับณเวลานี้คุณต้องพึ่งยาแน่นอน
ค่ะ
อันนั้นก็คือในส่วนที่เขาจะ ป้องกันการเกิดซ้ำและป้องกันการ ป้องกันปัญหาของโรค วัตถุดิบในการซ่อมร่างกายเนี่ย มันก็จะเป็นโปรตีนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณถามว่ากินโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยซ่อมแซมร่างกายไหม คำตอบคือมันช่วยแน่นอน แต่ในสภาวะของปัญหาที่คุณมี อัมพาตและมีเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ อยากจะให้ลองทานไปสัก หนึ่งถึงสาม เดือนดูก่อนนะแต่ความแข็งแรงของส่วนอื่นเนี่ยน่าจะได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
และให้สังเกตว่าถ้าคนในบ้านคุณมีใครทานโปรตีนอยู่แล้ว ก็จะเห็นชัดเจนครับว่าคนที่ทานก็เขาก็จะแข็งแรงกว่าก่อนหน้านั้น นะพูดถึงคนที่อื่นที่ไม่มีโรคนะครับ
ค่ะ
หรือไม่ได้มีสภาพอย่างที่เราเป็นอยู่ ทานเถอะครับ ยังไงมันก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย
ค่ะ
ครับผม
ถ้าทานจะแนะนำให้ทานวันละปริมาณเท่าไหร่ดีคะอาจารย์
ดีเลยครับ วันนี้ขออนุญาตตอบอีกนิดนึงคือ จากประสบการณ์ที่เราใช้เนี่ยสิบกิโลต่อเม็ดต่อวัน หมายความผู้ทานหนักสิบกิโลก็ หนึ่งเม็ดหนักหกสิบกิโลก็วันละหกเม็ดแบ่งทานอยากจะให้นะครับ
ค่ะ
แบ่งทานในช่วงเช้าเที่ยง ทีนี้มีหลายท่านถามเข้ามาว่า โปรตีนแคปซูลพวกนี้ มันเทียบเท่ากับโปรตีนทั่วๆไปเนื้อนมไข่กี่กรัมยังไงอะไรเนี่ย ผมต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
เนื่องจากสิ่งที่เราใช้อยู่นี้เนี่ยเป็นโปรตีนแปรรูป นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเปรียบเทียบกับโปรตีนก่อนแปรรูปเนี่ย ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ นะครับ มันก็พอทำได้อะครับแต่ว่ามันก็ไม่ตรงนักผมก็เลยขออนุญาตไม่เปรียบเทียบ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าขนาดที่เราใช้อยู่ในตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เท่าที่เราบอกไปเนี่ยสิบกิโลต่อเม็ดต่อวันอันนี้คือขนาดที่เราเห็นแล้วว่าเหมาะสมกับคนทั่วไป
มค่ะ
อีกประเด็นหนึ่ง การที่เราตอบไม่ได้ว่ามันจะไปเทียบกับโปรตีนหยาบหรือครูดโปรตีนอย่างเนื้อนมไข่ที่คุณรู้จักได้อย่างไรเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นคือความถูกต้องแล้วเพราะว่า ในเมื่อมันไม่สามารถเปรียบเทียบได้ผมก็จะไม่พยายามเปรียบเทียบ แต่ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่า ทุกคนที่ทานเนี่ยจะเห็นว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงกว่าเดิม คุณช่วยตอบคำถามนี้กับตัวเองก่อนนะว่า
อืม อืม
เนื้อนมไข่ที่คุณกินมาตลอดชีวิต ทำไมมันไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกดีได้เท่าตอนกินเม็ดอย่างนี้
อืม
คุณสามารถพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง กินโปรตีนแคปซูลพวกนี้แล้วก็หยุดกิน แล้วก็ถามดูว่าร่างกายเป็นอย่างไรหยุดกินสักอาทิตย์ก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมากินสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หยุดกินสักอาทิตย์คุณจะเห็นความแตกต่างของอาทิตย์ที่ทานโปรตีนแคปซูลกับไม่ได้ทาน
อืมอ๋อ
ตอบตัวคุณเองดีกว่าครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่อาจารย์ขยายความเรื่องโปรตีนให้เรานะคะ
ค่ะ
ตอน